ความล้ำหน้าของจีน การเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นตาตื่นใจ เมื่อคิดถึงการเดินทางไปจีน อย่างที่คุณ ป้า พูดถึง อย่างที่คุณกังวล มักจะเกี่ยวข้องกับสถานที่สุขา หรือ สีโสเจียน ตามที่คนจีนทักทายกัน ซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์ที่น่าจดจำอย่างมาก ความสะอาดที่น่าทึ่งที่ยากที่จะหาในที่อื่น แต่ปัญหาคือ ส่วนใหญ่ห้องสุขาจีนไม่มีชักโครกนั่ง ซึ่งทำให้การใช้สถานที่นี้เป็นเรื่องที่ลำบากสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีปัญหาการเคลื่อนไหวคุณสามารถจินตนาการได้ว่าการลุกนั่งจากห้องสุขาที่ไม่มีชักโครกนั่งนั้นเป็นเรื่องยากแค่ไหน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมจีน ซึ่งมีการพัฒนาทางเทคโนโลยีที่รวดเร็วและสร้างเมืองใหญ่อย่างงดงาม จึงไม่สามารถพัฒนาสิ่งที่ดูเหมือนจะง่ายเช่นห้องสุขาคำตอบที่ได้คือการพัฒนาเทคโนโลยีที่รวดเร็วมักจะทำให้คนตามไม่ทัน และคนจีนมองว่าห้องน้ำไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญเท่ากับการพัฒนาทางอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำมาหากิน แต่สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจคือ ปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงนี้กำลังเกิดขึ้น ในเมืองฉงชิ่ง มหานครที่มีรถไฟฟ้าข้ามฟ้า คุณจะพบว่าสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งมีการปรับปรุงสถานที่สุขาให้ดีขึ้นถึงแม้จะไม่ได้รับการจัดอันดับเป็นระดับ A แต่การเปลี่ยนแปลงจากระดับ D ไปสู่ C หรือ C ก็เป็นการดำเนินการที่น่ายินดีและน่าพอใจ คนที่อาศัยอยู่ในเมืองฉงชิ่งมักจะเป็นมิตรและต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างอบอุ่น ซึ่งแตกต่างจากประสบการณ์ของ ป้า ที่เคยเดินทางไปเมืองใหญ่อื่น ๆ ของจีนในอดีต Welcome to ฉงชิ่ง เป็นคำที่คนจีนในเมืองนี้พูดกันเสมอ ซึ่งแสดงถึงความเป็นมิตรและการต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างอบอุ่น มันดูเหมือนว่าพวกเขาส่งสัญญาณว่านักท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่สำคัญต่อประเทศจีน ถ้าคนจีนในทุกพื้นที่มีความสามารถในการต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างมีน้ำใจและเป็นมิตรเช่นนี้ จะเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับประเทศอื่น ๆ เช่นไทยที่มีทัศนียภาพที่งดงามและหลากหลายจะต้องพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นอีก เพื่อรักษาสถานะในการเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ คุณคิดว่าจีนมีการพัฒนาที่น่าตื่นตาตื่นใจในด้านสุขาภาพและการต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือไม่ คุณเคยประสบปัญหากับสถานที่สุขาของจีนมาก่อน ช่วยแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะคะ